ปูตินไม่สามารถสร้างสันติภาพได้ การยุติสงครามย่อมหมายถึงการยอมรับความพ่ายแพ้ ระบอบการปกครองของเขาคงไม่สามารถอยู่รอดได้ การโฆษณาชวนเชื่อของรัสเซียแข็งแกร่ง แต่ข้อเท็จจริงกลับแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลว ถึงเวลาที่ยุโรปต้องเลิกรอทำ เขาจะไม่ทำอะไรเลย ยุโรปมีเครื่องมือที่ช่วยยุติสงครามครั้งนี้ได้ด้วยการยึดทรัพย์สินที่ถูกอายัดของรัสเซียส่งต่อให้ยูเครนเพื่อขยายการผลิตอาวุธของยูเครนและสนับสนุนในทุกวิถีทางที่จำเป็น เวลาไม่ได้อยู่ข้างรัสเซีย F สิบหก คุ้มกัน Su-25 ขน Storm Shadow ถล่มรัสเซีย Iskander-M ถล่มกรุงเคียฟไร้การต่อต้าน Patriot เงียบกริบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าตอนนี้ปูตินไม่อาจยุติสงครามในยูเครนได้เพราะฉะนั้นการหยุดตอนนี้ก็เท่ากับว่าปูตินยอมรับความพ่ายแพ้เชิงยุทธศาสตร์อเมริกายุโรปไม่ได้กดดันรัสเซียมากพอที่จะทำให้เกิดแรงจูงใจที่แท้จริงในการที่จะยุติสงครามการตั้งเงื่อนไขสูงสุดให้ยูเครนยอมสละดอนบาสนี่แหละครับซึ่งเป็นสิ่งที่ยูเครนก็ทำไม่ได้และเงื่อนไขอื่นๆนี่แหละครับที่มันยังสูงลิ่วกลายเป็นเหตุผลสำคัญในการเจรจาที่จะเกิดขึ้นที่บูดาเปสต์นี่แหละครับมันต้องเลื่อนออกไปยังหาข้อกำหนดตกลงไม่ได้นะครับว่าการพบกันระหว่างทรัมป์ นะครับกับปูตินนั้นมันจะเกิดขึ้นหรือไม่ทรัมป์ยังคงหลงเชื่อเกมของปูตินเพื่อซื้อเวลาครับท่านผู้ชมซึ่งน่าจะเป็นการจงใจซะมากกว่าแต่ก็อาจไม่มีวันรู้ว่าทำไมว่าทรัมป์ถึงยังทำได้แบบนี้สงครามจะยังไม่สิ้นสุดเพราะว่ารัสเซียนี่แหละครับปฏิเสธการหยุดยิงหรือว่าการประนีประนอมใดๆชาติตะวันตกก็ล้มเหลวในการกดดันปูตินขณะที่ยูเครนนี่แหละครับพร้อมจะหยุดยิงยูเครนไม่ใช่ปัญหารัสเซียต่างหากที่กำหนดเงื่อนไข ให้เป็นเรื่องมหาโหดและมันกลายเป็นอุปสรรคในการเจรจาสันติภาพยูเครนตกลงตามข้อเสนอหยุดยิงที่ทรัมป์ต้องการและพร้อมที่จะประนีประนอมแม้ตัวเองจะรู้ว่าได้รับความไม่เป็นธรรมแต่ดูเหมือนว่ารัสเซียนี่แหละครับกลับปฏิเสธทุกข้อเสนออย่างตั้งใจ ที่หลายฝ่ายก็คุ้นชินในพฤติกรรมของรัสเซีย ท่านฟังครับเพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมสงครามมันถึงไม่สิ้นสุดนี่นะครับเราอาจต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าปูตินนั้นไม่สามารถหยุดสงครามได้รัสเซียกำลังเผชิญกับความพ่ายแพ้เชิงยุทธศาสตร์ ยังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายและการหยุดตอนนี้นี่นะครับมันจะนำไปสู่ความล้มเหลวทางยุทธศาสตร์ทางยุทธศาสตร์ รัฐธรรมนูญปี สองพันยี่สิบสอง ที่แก้ไขเพิ่มเติมกำหนดในการผนวกดินแดนสี่แคว้นรวมถึงพื้นที่โดเนตแต่สถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละครับมันยังไม่สามารถบรรลุผลนั่นหมายความว่าถ้าหยุดยั้งสงครามมันก็จะทำผิดรัฐธรรมนูญรัสเซียยังห่างไกลจากเป้าหมายที่จะเปลี่ยนยูเครนให้กลายเป็นรัฐบริวารมากกว่าที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงต้นๆของสงครามรัสเซียยึดดินแดนยูเครนได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สถานการณ์ปัจจุบันทุ่มเทกำลังทหารรถถังยานเกราะทหารเป็นล้านล้านคนรถถังเป็นพันเป็นหมื่นคันการยึดคืนพื้นที่กลับลดลงอย่างน่าตกใจเหลือเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง รัสเซียมีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งล้านคนมีทหารเกาหลีเหนือความช่วยเหลือมากมายมหาศาลจากพันธมิตรและระบบเศรษฐกิจแบบสงคราม แต่ยังไม่สามารถยึดเมืองหลวงแคว้นสำคัญสำคัญซึ่งมีอยู่ ยี่สิบสาม แห่งได้แม้แต่แห่งเดียวนั่นก็คือความอับอายที่เกิดขึ้นในการทำสงครามที่ปูตินเองนั้นก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนถ้าเผื่อเขาหยุดสงครามหรือว่าหยุดการโจมตีหรือว่าหยุดการทำสงครามกับยูเครนในปัจจุบัน การทำสงครามกว่า สาม ปีกำลังจะเข้าปีที่สี่ไม่สามารถยึดเมืองหลวงใดๆได้จาก ยี่สิบสาม แห่งนี้เลยครับมันกลายเป็นเรื่องที่น่าอับอายน่าสมเพชที่สุดที่ปูตินกำลังเผชิญอยู่การได้แคว้นดอนบาสมาเนี่ยแหละครับมันอาจจะพอล้างอายให้ปูตินอยู่บ้างแต่ยูเครนคงไม่ยอมเด็ดขาดท่านผู้ชมครับดอนบาสนั้นดูเหมือนว่าเป็นพื้นที่ที่ปกป้องมายาวนานกว่า สาม ปีการเสียดอนบาสจะทำให้การบุกยึดกรุงเคียฟมันสามารถทำได้ง่ายขึ้นและมันก็เป็นจุดเป้าหมายสูงสุดของปูตินที่กำลังอยู่ในที่ยังคงดำรงอยู่ในหัวของเขา ท่านผู้ชมครับสำหรับสถานการณ์สงครามในรอบ สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับทั้งรัสเซียและยูเครนนี่แหละครับก็เพิ่มการโจมตีต่อกันและกันอย่างหนักหน่วงรุนแรงขึ้นยูเครนเพิ่มการโจมตีทางด้านทิศตะวันตกของรัสเซียนะครับขณะที่รัสเซียก็ตอนนี้เน้นมาโจมตีสำหรับวันนี้โจมตีเมืองหลวงนะครับเมืองทางด้านตะวันออกตามแนวชายแดนนะครับซูมีซาโปริเซียมันกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีสื่อรัสเซียรายงานนะครับว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทางด้านหลายภูมิภาคทางด้านตะวันตกของรัสเซียนี่แหละครับมันถูกโจมตีอย่างหนักโดยใช้ทั้งขีปนาวุธล่อนนะครับขีปนาวุธฟลามิงโก้ Storm Shadow ขีปนาวุธเนปจูนรวมถึงขีปนาวุธเพกโก้นะครับและโดรนต่างๆซึ่งบูรณาการการโจมตีอย่างหนักในบริเวณพื้นที่ด้านตะวันตกของรัสเซีย ท่านผู้ชมครับมีการรายงานการใช้เครื่องบินการพบเห็นเครื่องบิน F สิบหก บรรทุกขีปนาวุธเต็มลำนะครับทั้ง เอ เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เอ เอ เอ็ม เก้า Sidewinder บินคุ้มกัน Su-25 นั่นหมายถึงว่าเมื่อคืนนั้นมีการเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ครับการที่มีการขึ้นบินนั่นหมายความว่ามันมีการใช้งานขีปนาวุธล่อน Storm Shadow ของอังกฤษมีเหตุการณ์รายงานการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์โรงงานเคมีที่ไบอันนะครับในเมืองเซสโซครับเมืองของเมืองหนึ่งของไบอันห่างจากชายแดนยูเครนหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรสำหรับโรงงานแห่งนี้นี่แหละครับมันเป็นโรงงานผลิตดินปืนเชื้อเพลิงและวัตถุระเบิดรายใหญ่ซึ่งใช้ในกระสุนปืนใหญ่จรวดและก็ขีปนาวุธ เสนาธิการทหารบกแห่งกองทัพยูเครนยืนยันนะครับว่าประสบความสำเร็จในการโจมตีโรงงานเคมีที่ไบอันซึ่งมีการใช้ขีปนาวุธ Storm Shadow หลายลูกในการโจมตีครั้งนี้รวมถึงขีปนาวุธล่อนประเภทอื่นๆซึ่งสามารถทำลายนะครับระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียได้ซึ่งเป็นการโจมตีแบบผสมผสานได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ยังไม่สามารถนำคลิปมานำเสนอได้นะครับมีเฉพาะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากสื่อโซเชียลนี่แหละครับรายงานเหตุที่โรงงานดังกล่าวมันถูกถล่มมีเปลวเพลิงกำลังลุก
Вот пятиэтажка, а тут
โชน จากการโจมตีครั้งล่าสุดซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของการใช้งานขีปนาวุธล่อน
на.
Storm Shadow ซึ่งควบคุมคุ้มครองการโจมตีด้วยเครื่องบิน F สิบหก นะครับนำ Su-25 เป็นพาหนะในการใช้ขีปนาวุธล่อน Storm Shadow ของอังกฤษในการโจมตีความสามารถความสำเร็จที่มันสามารถเล็ดลอดระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียที่นำมาวางกำลังอยู่ในพื้นที่แถบนี้มากเป็นพอสมควรนี่แหละครับมันแสดงให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Storm Shadow ก็สามารถเล็ดลอดระบบป้องกันไปโจมตีเป้าหมายไกลถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ากิโลเมตรจากแนวชายแดนได้ ในขณะที่ทางฝั่งของรัสเซียก็มีการตอบโต้การโจมตีอย่างหนักหน่วงด้วยโดรนเหมือนกันมีการใช้งานขีปนาวุธพิสัยไกล Iskander-M นะครับแล้วก็ขีปนาวุธล่อน Iskander-K โจมตีกรุงเคียฟนะครับเมืองหลวงของยูเครนเมืองซูมีรวมถึงซาโปริเซียมันกลายเป็นเป้าหมายการโจมตีท่านผู้ชมครับการโจมตีด้วยขีปนาวุธรัสเซียช่วงหลังๆนี่แหละครับเราจะเห็นการใช้งาน Iskander-M Iskander-K ที มากขึ้นเพราะว่าความสามารถการที่ Iskander-M นี่แหละครับมันสามารถเล็ดลอดนะครับการจู่โจมหรือว่าการโจมตีจากขีปนาวุธ Patriot ของทางฝั่ง ยูเครนได้หรืออาจจะเป็นเพราะว่าในพื้นที่แถบนี้นี่แหละครับมันไม่มีระบบป้องกันหรืออาจจะมีระบบป้องกันแต่มันขาดลูกจรวดแพ็กสามนี่แหละครับซึ่งเป็นภัยของ ขีปนาวุธ Iskander ถ้าเผื่อมันไม่มีนี่แหละครับมันจะทำให้ Iskander-M สามารถไปโจมตีจุดต่างๆได้ตามที่ความต้องการได้อย่างตั้งใจเพราะว่า Patriot ไม่สามารถสกัดกั้นได้เหตุการณ์ครั้งนี้ดูเหมือนว่าเมืองหลวงเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ถูกโจมตีมีรายงานนะครับว่ามีขีปนาวุธ Iskander-M ไม่ต่ำกว่าสี่ลูกนะครับไปโจมตีเมืองหลวงและระบบป้องกันไม่สามารถจัดการได้มีรายงานการไปโจมตีโรงไฟฟ้า ที อี ซี นะครับซึ่งตามรายงานระบุนะครับว่ามันอาจจะถูกขีปนาวุธ
Или как будто упасть хочет он.
Iskander-M นี่แหละครับถล่ม
Упал!
โจมตีมากถึงสี่ลูกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
Упал!
คลิปวิดีโอที่เรานำเสนอให้เห็นทั้งเป็นภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนี่แหละครับเราจะเห็นท้องฟ้าแดงฉานของกรุงเคียฟโดยเฉพาะบริเวณโรงไฟฟ้า ที อี ซี ห้า นี่แหละครับซึ่งมันดูเหมือนถูกถล่มอย่างหนักนั่นแสดงเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Iskander-M มันสามารถฝ่าทะลุทะลวงระบบป้องกันภัยอากาศ Patriot ของยูเครนได้การฝ่าทะลุทะลวงนี่แหละครับมันอาจจะเพราะว่าไม่มีแพ็กสามมากกว่า แล้วยูเครนก็อาจจะไม่ใช้งานเพราะว่ามันจะเปลืองเปล่าๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การโจมตีช่วงหลังๆนี่แหละครับรัสเซียใช้ Iskander-M โจมตีมากขึ้น มีคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงการโจมตีโดรนของทางฝั่ง รัสเซียที่โจมตีที่แคว้นซูมีมีคลิปวิดีโอที่โดรนพลีชีพขนาด สองจุดห้า เมตรนี่แหละครับของรัสเซียบรรจุวัตถุระเบิดโจมตียานพาหนะพลเรือนแบบสุ่มๆในใจกลางเมืองซูมีซึ่งดูเหมือนเป็นการฆาตกรรมหมู่ที่เกิดขึ้นกลางกลางวันแสกๆอีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันเมืองชายแดนอื่นๆที่ถูกโจมตีในเหตุการณ์ค่ำคืนที่ผ่านมามันก็เกิดขึ้นที่บูดาเปสต์ทำให้การเจรจามันถูกเลื่อนออกไปและอาจจะถูกยกเลิกในที่สุด รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ